สวัสดีครับ ผม Tewinpim วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคนะครับ สี่ วิธีพลิกชีวิตให้คิดบวก คำว่าคิดบวกมาจากคำสองคำนะครับที่รวมเข้าด้วยกันคือคำว่าความคิดนะครับกับคำว่าบวกนะครับมีคนจำนวนไม่น้อยนะครับตีความคำว่าคิดบวกว่าเป็นการเลือกคิดแต่ด้านดีนะเฉพาะด้านที่สบายใจ ซึ่งถือว่ามีความคลาดเคลื่อนค่อนข้างมากนะครับคำว่าบวกไม่ได้แปลว่าดีนะครับโดยแก่นแท้ของมันก็คือการเพิ่มเติมเข้าไปนั่นเองความหมายในอีกนัยหนึ่งก็คือการสนับสนุนหรือว่าเชิงสร้างสรรค์ไม่ได้แปลว่าเราจะมองแต่ด้านดีนะครับแต่เป็นการทำความเข้าใจทั้งข้อดีและข้อเสียแล้วเลือกที่จะหาทางออกอย่างสร้างสรรค์ ด้วยเหตุนี้นะครับเวลามีคนถามผมว่าคิดบวกดีหรือเปล่านะครับผมมักจะไม่ตอบกลับไปว่าดีหรือไม่ดีแต่ว่าผมมักจะตอบกลับไปว่าการคิดบวกนั้นมีประโยชน์ ผมมีเทคนิคง่ายๆนะครับมาแนะนำด้วยกันทั้งหมดสี่วิธีข้อแรกนะครับก็คือให้เราเลือกใช้คำพูดในทางบวก แทนที่จะเรียกสิ่งที่ทำให้เราวุ่นวายใจว่าเป็นปัญหานะครับเราอาจจะใช้คำอื่นมาทดแทนเช่นคำว่าสถานการณ์หรือว่าสมมติว่าถ้าเกิดว่าเรา มีคำอุทานติดปากที่เป็นคำในลักษณะลบนะครับเราก็อาจจะพยายามฝึกที่จะใช้คำที่มีลักษณะบวกเข้ามาแทนใหม่ๆอาจจะยากนิดนึงนะครับแต่ทุกครั้งที่เราเผลออุทานคำลบออกไปเนี่ยก็ให้พูดคำอุทานที่เป็นเชิงบวกซ้ำเข้าไปอีกครั้งหนึ่งหลังจากอุทานลบไปแล้วหัวใจสำคัญก็คือพยายามเลือกใช้คำพูดหรือประโยคในเชิงสร้างสรรค์ให้มากที่สุดข้อสองนะครับก็คือการเขียนสิ่งดีๆในเชิงสร้างสรรค์ออกมา ในระยะแรกที่เราฝึกเขียนสิ่งดีๆออกมาในทุกๆวันเนี่ยอาจจะเขียนได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอเราใช้ระยะเวลาฝึกเขียนไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีความชำนาญมากขึ้นเช่นในชีวิตของเราเนี่ยเรายังมีน้ำสะอาดดื่มทุกวันนะครับเรามีเสื้อผ้าในการสวมใส่เรายังมีชีวิตอยู่ในวันนี้นะครับมีโอกาสที่จะทำสิ่งดีๆในวันนี้ให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆในชีวิตเรามีสิ่งดีๆมากมายนะครับเกิดขึ้นกับเราเป็นประจำทุกวันนะครับอยู่ที่ว่าเราจะเลือกที่จะมองเห็นหรือเปล่าแล้วก็วิธีนี้จะช่วยทำให้เราสามารถ มีความชำนาญในการมองเห็นสิ่งดีในชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันข้อสามนะครับก็คือการฝึกตีความเหตุการณ์ต่างๆในทางบวก ยกตัวอย่างนะครับสมมติว่าเราถูกหัวหน้าตำหนิแทนที่เราจะตีความหมายว่าหัวหน้าคงโกรธหรือว่าเกลียดเราก็เลยตำหนิเราเนี่ยเราอาจจะมองในมุมใหม่เพราะเขาอยากให้งานออกมาสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับมีคุณภาพงานที่ดีชัดเจนอย่างหนึ่งก็คือหัวหน้าเขาได้ให้โอกาสเราปรับปรุงแก้ไขนะครับเขายังไม่ได้ไล่เราออกจากงานหรือว่าการที่บางทีเราอาจจะมีต้นทุนอะไรบางอย่างที่ มีน้อยกว่าคนอื่นนะครับเราอาจจะตีความว่านั่นคือโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยต้องพยายามขวนขวายแล้วก็มีแรงผลักดันมีการแสวงหานะครับช่องทางโอกาสอื่นๆที่คนที่เขามีมากกว่าเขาจะไม่มองหานะครับซึ่งเขาก็จะไม่มองเห็นนั่นแปลว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นในสิ่งที่เราเห็น ข้อสี่นะครับก็คือพยายามอยู่กับคนคิดบวก ให้เราพยายามหลีกเลี่ยงการคลุกคลีอยู่ใกล้ชิดกับคนที่มีความคิดลบนะครับ เพราะว่าการที่เราอยู่กับคนแบบไหนเนี่ยเราจะมีการซึมซับความคิดนะครับคำพูดคำจาหรือว่าพฤติกรรมคนคนนั้นเข้ามา เพราะฉะนั้นสิ่งที่สมควรทำถ้าเราอยากจะเป็นคนคิดบวกคือเราต้องพยายาม ที่จะอยู่ใกล้ชิดกับคนที่คิดบวกเอาไว้ให้มากที่สุด มีปฏิสัมพันธ์กับคนที่ คิดลบนะครับ เฉพาะที่จำเป็นเท่านั้น หากเราหมั่นทำอยู่เสมอเป็นประจำนะครับ ก็จะสามารถช่วยเพิ่มพูนปริมาณความสุขในชีวิตของเราให้เพิ่มขึ้นได้สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้นะครับ กับ สี่ เทคนิคพลิกชีวิตให้คิดบวก สวัสดีครับ